คือวันนี้อาจจะมีคนที่อยู่ในแวดวงของคนที่เป็นแฟนเพลงของพี่
อ่า
ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่กบวางกีตาร์แล้วพี่กบมาทำธุรกิจเครือข่ายพี่จะเป็นภาพลบของพี่หรือเปล่า
อ่า
ไอ้นี่แหละครับ จุดนี้แหละเป็นทำให้ผม เสียโอกาสในชีวิตไปเยอะ
ยังไง
เพราะว่าที่ผ่านมาผมกังวลเรื่องนี้แหละ
อ๋อเหรอ
กังวลอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ
คือกลัวภาพลักษณ์ของตัวเอง
แล้วถามจริงๆว่า ถ้าคุณเจอธุรกิจเครือข่ายที่มันใช่อ่ะ
อ่า
ที่มันทำให้เกิดรายได้จริงๆแล้วมันขาวสะอาดขาวสะอาดในระดับที่ถ้าคุณเห็นป้ายข้างบนสูงสุดนั้นนั่นคือเอกสารทางราชการทั้งหมด
อ่า
นะครับมันไม่ใช่ธุรกิจที่อุปโลกว่าฉันเป็นบริษัท
ครับ
มันไม่มีสิ่งใดอุปโลกนะครับ อยากบอกว่าไม่ต้องกังวลแทนพี่นะครับขอบคุณมากที่กังวล นะครับสิ่งที่พี่เลือกเนี่ยพี่ได้ตรวจสอบอย่างเข้มข้นด้วยเอกสารราชการทั้งหมด นะครับถ้าใครก็ตามที่บอกว่าเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแต่ว่ายังไปไม่ถึง พี่กบรอครับและถ้าใครบอกว่าพี่มันจริงหรือเปล่าพี่มาคุยกันครับ
อ่า
แต่ถ้าใครมีความเป็นห่วงว่าไอ้888เป็นเว็บการพนันหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ต้องกังวลครับถ้ามันเป็นเว็บการพนันปล่อยให้ตำรวจไปครับไม่ใช่เรื่องของเรานะครับนะ
อ่า
อันนี้อยู่มา8ปีแล้วครับก็ยืนยันได้ว่าธุรกิจเครือข่ายที่ผมตัดสินใจเลือกเนี่ย เป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ ชัดเจนที่สุดในชีวิต เหมือนที่ตอนที่ผมตัดสินใจทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเป็นมือกีตาร์พูดตรงๆว่าเป็นน้องใหม่
อืม
ในธุรกิจเครือข่าย
ครับ
สิ่งใดก็ตามที่ครูโค้ชอาจารย์กำชับมาว่าคุณกบเรื่องนี้สำคัญนะ
อ่า
ส่งถ่ายเรื่องนี้สำคัญนะส่งถ่าย
อ่า
เรื่องนี้ห้ามตกหล่นเรื่องนี้ต้องตรงเป๊ะส่งถ่าย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเป้าหมายว่าพี่อยากได้ สิ่งที่มันสูงสุดคือในอนาคตวันที่เราไม่ต้องทำงานแล้ว
ครับ
เรามีเนี่ยกระบวนการส่งถ่าย ต้องแม่นแต่ก่อนที่จะแม่นไปถึงเขา
อืม
เรา
ต้อง
ต้องแม่นก่อน
อ่า
นะฮะมันก็เลยเป็น item ที่เก็บไปเก็บไปเก็บไปแล้วก็กลายเป็นเราโอเคเราก้าวผ่านด่านจนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็น Blue Diamond
อ่า
ในที่สุดก็เป็นผู้นำ SAPP888 ได้ถูกเซตระบบมาให้คุณน่ะสามารถเข้ามานั่งแล้วก็คุณก็มีรถของตัวเอง รถนะครับคำเปรียบเทียบนะไม่ใช่บอกว่ามีรถนะ
อ๋อ
แปลให้ชัดๆนะให้คุณน่ะเหมือนกับมีรถของตัวเอง
อ่า
ด้วยการเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วขับรถคันนี้ สร้างรายได้
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น SAP เนี่ยได้สร้างระบบเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าซึ่งเราก็จะเห็น
ครับ
ว่าตัวสินค้าเมื่อมันตอบโจทย์แล้วเนี่ย ตัวสินค้ามันขายตัวเอง
อ่า
มันขายตัวเองนะครับแล้วแผนรายได้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คนที่ก้าวเข้ามาเนี่ย มีรายได้จริง มีรายได้แบบที่ไม่ต้องแบบว่า ไปทำเงื่อนไขเยอะ
อืม
เงื่อนไขต้อง qualify แบบกว่าฉันจะได้ของมาฉันต้องซื้อของไปกองจะได้เงินมาต้องซื้อของกองเต็มบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันทำให้คนที่ก้าวตามพี่เข้ามา ที่ไม่เคยทำเครือข่ายเลย คนเจนแรกๆเนี่ยตอนนี้รายได้เยอะแล้ว
อืม
เยอะแล้วไม่ว่าจะบอกว่าเป็นรายได้หลักหรือกระเป๋าที่สองเนี่ยเขาได้กันหมดแล้วเลย
แล้วแต่ละคนคนนิ่งอ่ะสมมุติอ่ะพี่กบก็สไตล์หนึ่งผมก็สไตล์หนึ่งแล้วจะคนนิ่งกันได้ไหมพี่
ครับ จริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ได้แต่ผมบอกไปว่าได้ โคลนนิ่งทำได้ครับคือในระหว่างการทำงานเนี่ยเราใช้คำว่าผิดเป็นครู
ได้ยังไงอ่ะ อ่า
ไม่มีใครทำถูกหมดหรอกถ้าทำถูกหมด
ครับ
เขาก็ ขึ้น Crown Diamond โดยไม่ต้องมีใครให้คำปรึกษาแล้ว
อ่า
ถูกไหม แต่เวลาที่ทำไปเนี่ยพออะไรที่เขาออกนอกร่องด้วยความไม่รู้
ครับ
เราต้องเข้าไปกำกับทันที
อ่า
ต้องเข้าไปบอกทันทีว่าอันนี้เข้าไปคุยแบบนี้ไม่ได้
อ่า
เราต้องสายสัมพันธ์เราต้องดี
อ่า
เราต้องคุยกับเขาก่อนเชื่อมสายสัมพันธ์ก่อนธุรกิจนี้มันไม่ใช่การขายของ
อืม
ธุรกิจนี้มันคือธุรกิจของสายสัมพันธ์
ครับ
ถ้าเราไม่มีความจริงใจกับเขาอย่าไปคุย คนที่ไม่มีความจริงใจเป็นตัวตั้ง มันเป็นการทำตามเป้าหมายชีวิต
ครับ
โดยที่เรารู้ว่าเราไม่ได้ฝึกเองแล้ว เรามีอาจารย์
อืม
เรามีทฤษฎีเรามีภาคปฏิบัติ
ครับ
แล้วก็เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ให้ความสำเร็จกับเราได้จริงเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความหวัง
อืม
ก็แน่นอนแหละครับคนเราเมื่อเจริญวุฒิภาวะ
ครับ
มาจนถึง50กว่าแล้วเนี่ยมันต้องการองค์ประกอบที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน นะครับมันไม่ใช่แบบแค่ฉันอยากทำฉันก็ทำเลย
อ่า
มันต้องตอบให้ครบหมดเลยฉันจะทำอะไรที่จะทำให้เป้าหมายชีวิตบั้นปลายมันเป็นอย่างนี้ได้ฉันต้องการทำงานแบบนี้แบบนี้
ครับ ครับ
กับคนแบบนี้กับแผนธุรกิจแบบนี้กับสิ่งนี้มันตรงจริตกับฉันไหม
อ่า
แล้วก็เข้าไปลงมือทำเรียนรู้เอาจริง
นะทุกคนมีความฝันแล้วก็แปลงความฝันนะให้เป็นเป้าหมาย แปลงความฝันให้มันเป็นเป้าหมายได้ยังไงครับพี่
แปลงความฝันนี่เป็นอันนี้สิ่งที่อ่านพูดเนี่ยเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ชัดมากขอบคุณมากเลย
ครับ
อยากให้ทุกท่านฟังคำนี้เลยนะครับ แปลงความฝันไปเป็นเป้าหมาย
อ่า
ความฝันเนี่ยเราบอกได้เลยว่ามันเป็นแค่นามธรรม
ครับ
มันเป็นแค่นามธรรมมันลอยอยู่ในอากาศมันลอยอยู่ในหัวเราแหละแต่ทำให้เป็นเป้าหมายนั้นน่ะคือเราพยายามทำให้นามธรรมนั้นน่ะมันกลายเป็นรูปธรรม
อ่าฮะ อืม
แล้วรูปธรรมที่เราจับต้องได้คืออะไรเป้าหมายคุณคืออะไรครับคุณฝันว่าอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถ
อ่า
อยากจะมีเงินเก็บอยากจะมีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ อยากจะปลดหนี้ปลดสินอันนั้นน่ะแรกเริ่มเป็นความฝัน
ครับ
แต่เมื่อมันเป็นเป้าหมายว่าฉันต้องมีเงินเก็บฉันต้องมีบ้านฉันต้องมีรถ
ก็คือโฟกัสลงไปเลย
ฉัน ปลดหนี้ปลดสินอันนั้นคือเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมแล้วอะไรล่ะทำให้ไปถึงจุดนี้
อ่า
วิธีไหนล่ะ
อ่า
กับใครล่ะ ทำได้หรือเปล่าคุณมีพลังไฟมากพอที่จะเดินไปถึงเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมนี้ไหม
พี่กบทำยังไงให้มีไฟต่อเนื่องให้ไปถึงเป้าหมายอะพี่
เคยเล่นเกม PlayStation ไหมครับ
อ่ะเคยฮะผมเชื่อว่ายุค
ครับ
90 น่าจะมีกดมืออีกอ่ะ
ครับ item ตลอดทางที่เดินมาเนี่ย เหมือนเราเก็บ item อะแล้วเราพิชิตไปทีละด่านทีละด่านนะครับ
อ่า
item แรกเลยเนี่ยมันเป็นเป้าหมายของตัวพี่เอง
ครับ
นะครับเป็นฝันและเป็นเป้าหมายของตัวพี่เอง item ที่สองคนที่เดินตามมา
อืม
เขามีเป้าหมายของเขา
ครับ
นะครับ item ที่สามก็คือเมื่อเขาไปทำนำคนตามมาอีกเนี่ย
อ่า
มันทำให้เรามีภารกิจครับแต่คราวนี้ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นธุรกิจที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวจากการที่เราช่วยเขา
ช่วยให้เขาสำเร็จก่อน
สำเร็จเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเข้ามาเนี่ยเขาเป็น item ที่เราต้องเก็บแล้วเอามาเป็นพลังผลักดันให้เราเนี่ยวิ่งไปสู่เป้าหมายนั้น
อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับแปลงจากความฝันนี่แหละ
ครับ
ให้มันเป็นเป้าหมายวันนี้ถ้าสมมติว่าจะเลือกธุรกิจเครือข่ายเป็นเครื่องมือที่เดินไปสู่เป้าหมาย มันจะต้องปรับอะไรก่อน
สิ่งแรกนะครับเราแบ่งเป็น2กลุ่มก่อนนะ
อ่า
ถ้าคุณเป็นคนเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้วเฟล
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าฉันทำแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะบริษัทหรือเป็นเพราะแม่ทีมฉันไม่รู้ล่ะ
อ่า
แต่คุณเคยทำแล้ว
อ่า
แต่ว่ากำลังมองหาอยู่
เคยสัมผัส
เคยสัมผัสแล้วกำลังมองหาอยู่ก็จะบอกได้เลยว่าคุณมี mindset เรื่องธุรกิจเครือข่ายแล้วคุณเชื่อมั่นว่ามันเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์รายได้ชีวิตได้
อืม ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าไปยืนอยู่ในจุดที่ยังไม่ใช่
อืม
ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีครับเพราะฉะนั้นหาจุดที่ใช่ให้เจอใช่คืออะไรบริษัทใช่
ครับ อืม
สินค้าใช่แผนการตลาดใช่
อืม ครับ
เจ้าของบริษัทใช่
โอ้
ทั้งหมด
มันจะรู้ได้ยังไงอ่ะพี่
มัน
มันจะมาไล่เช็คโอ้โหสินค้าบริษัทแพทย์ใช่หมดเลย
คือ
มันหายากนะพี่
เนี่ยแหละธุรกิจ พี่บอกได้เลยว่าถ้าไม่เช็คเนี่ยคุณก็จะเจออะไรที่ไม่ใช่
เออ
จนกระทั่งในที่สุดเนี่ย คุณก็จะล้มหายตายจากไปจากธุรกิจนี้
อ่า
นะครับส่วนคนที่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายเลยแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ฉันอยากลองฉันอยากรู้ว่ามันจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าว่ามันทำรายได้ได้จริง
อ่า
นะครับ ก็ต้องหาจุดที่ใช่เหมือนกัน บอกตรงเลยนะครับ ในทีมงานของพี่เนี่ย คนที่เดินเข้ามา เกือบ 100% ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายเลย
อื
นะครับไม่เคยรู้จักเลยคือน้องใหม่สดสดซิงซิง
ม อ่า
นะครับเขาก็เชื่อ เขาก็เรียนรู้มาระดับหนึ่งเขาเชื่อมั่นว่าธุรกิจเนี้ย
ครับ
มันอยู่กับมนุษย์มาเป็นร้อยปีแล้ว ไอระบบของ multi level marketing เนี่ย
ครับ
มัน75 ปีแล้ว
อ่า
แล้วมียอดขายเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่า 64,000 ล้านบาท นะครับ
อืม
เขารู้ว่ามันภาพรวมเนี่ยถ้าภาษาอังกฤษเราบอกว่า fundamental
ครับ
ก็คือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย เขารู้แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาคิดจะเข้าไปทำแล้วจะเลือกทำกับใครดีพอพี่มี
อ่า
mindset ที่ถูกต้องกับ SAPP888 เนี่ย
อ่า
เรารู้ว่าบริษัทนี้มันตอบโจทย์ใช่หมด
ครับ
นะครับพี่ก็ตั้ง mindset เลยขยาย ไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขายครับ
แล้วมันจะได้รายได้ยังไงอะพี่
ก็จากการที่เราเคลื่อนสินค้าผ่านตัวแทน นะครับ
อืม
หลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันของจริงหรือเปล่าไอ้SAPP888เนี่ยเพราะฉะนั้นในทีมงานที่เดินเข้ามาเนี่ยพี่จะตั้ง mindset ก่อนเลยว่าถ้าคุณถนัดงานขายไปขายก่อน
อ่า
แล้วทำให้ลูกค้ามี repeat order
อ่า
เมื่อมี repeat order แล้วก็เสนอการซื้อในราคาสมาชิก นั่นคือการเคลื่อนตัวเข้ามาสู่ธุรกิจ
ธุรกิจเครือข่ายมันเหมาะกับทุกอาชีพไหมครับพี่โดยเฉพาะธุรกิจแซฟไหมครับ
พี่ยกตัวอย่างทีมงานของพี่
อ่า
นะครับก็วันนี้ถ้าใครที่นั่งดูตรงนี้เลยผมบอกได้เลยว่า พี่เคยมาจากจุดของคนที่ไม่เอาธุรกิจเครือข่าย จุดที่พี่แอนตี้ที่สุดคือคำว่า upline และ downline
ไม่ไพเราะนะ
มันแบบมันฟังคือเนี่ยแหละครับอคติ เพราะฉะนั้นตอนที่พี่มาเจอคำว่า upline downline เนี่ย จากคนที่ไม่เอาคำนี้เลย วันนี้บอกได้เลยว่า downline ของพี่พี่ภูมิใจที่จะพูดคำนี้เลยว่า
นะ
downline ของพี่มาจากคนสารพัดสาขาอาชีพ
ทำไมคนเหล่านี้เขาถึง พี่ไป ปรับ mindset เขายังไงหรือว่าเขามี mindset ยังไงถึงมีความเข้าใจกับธุรกิจเครือข่าย
Mindset แรกเลยที่คุยกับเขาเลยก็คือ จะเอาอะไรขายหรือขยาย
คุยกับเขาเลย
คุยกับเขาคุยทีละคนครับคุยทุกคนครับ โดยเฉพาะคนที่เป็น fighter หลักๆเนี่ย
อ่า
ต้องนั่งจับเข่าคุยบางทีคุยกันตี 2อย่างเงี้ย fighter จะขยายหรือจะขายเอาชัดๆ
ทำไมอะพี่
เพราะว่า2 way เนี้ย มันเป็นวิธีการทำงานที่ต่างกันแต่ทุกคนนะครับต้องก้าวจากการงานขายไปก่อน
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ไปสู่งานขยายถ้าพร้อมจะเป็นงานขยายปุ๊บก็ก้าวเข้าสู่การเรียนรู้อย่างจริงจัง
อืม
นะครับแล้วคนเหล่านั้นน่ะเมื่อมาได้เครื่องมือที่มันตอบโจทย์น่ะ
ครับ
เครื่องมือที่เรียกว่า SAPP888 ที่ถูกสร้าง system มาให้ทำรายได้ เขาก็สามารถเข้าไปถึงจุดที่เว้ยพี่กบพูดจริง มันทำได้จริงเพราะทุกคนที่ก้าวตามเข้ามาเนี่ยเมื่อเดินตาม way ที่เราตั้งไว้มีเขาทำงานบรรลุผลลัพธ์จริง นะครับแล้วบอกมันจริงพี่มันได้จริงก็ไม่รู้จะพูดไงก็บอกก็มันได้ฮะ มันไม่ใช่ตัวเลขที่เมคขึ้นมาแล้วบอกว่าจะให้แต่มันหมายความว่า
อ่า
น้องก้าวเข้ามาทำถ้าน้องทำได้ขนาดนี้น้องก็จะได้กลับไปอย่างนี้เมื่อน้องได้กลับไปงี้เขาก็จ่ายตรงเวลาเป๊ะแม้กระทั่งเศษ 0.17 สตางค์เขาก็จ่าย อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขาเหล่านั้นน่ะยิ่งทำยิ่งมีพลังใจ
แต่การที่จะเดินไปสู่ผลลัพธ์ได้มันต้องผ่านการเรียนรู้อะไรต่างๆยิ่งโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับธุรกิจเครือข่ายมาก่อน
ครับ
แล้วเขาจะต้องไปเรียนรู้อะไรบ้างอะพี่
นะครับเพื่อความสำเร็จของตัวเองเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยมันมีทั้งฝึกวิชาสปอนเซอร์
อ่า
นะครับเราออกไปเฮ้ยอันมาทำงานกับพี่อันพี่มีบริษัทดีไม่ได้
มันต้องมีเทคนิค
มันไม่ใช่เทคนิคหรอกครับเมื่อเราทำงานกับคน
อ่า
คนเรื่องของชีวิตและจิตใจ
อ่า
นะครับชีวิตและจิตใจชีวิตนี่หมายถึงว่า ถ้าพี่จะคุยกับอันเนี่ยโดยพี่ไม่รู้เลยว่าชีวิตอันเป็นยังไง
ไม่ได้เช็คฟอร์มเลย
คือไม่ได้รู้ชีวิตเขาชีวิตเราเลยเนี่ย
อยู่ดีไปยัดเขาเลย
อยู่ดีคว้ามือจูงมือนายนะตามฉันมาอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนายรู้ไหมชีวิตเราทำอะไรอยู่
เออ
อันเนี้ยก็ต้องมาเรียนรู้กันทั้งหมดเลย
อืม
นะครับชีวิตและจิตใจเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นในวิชาการสปอนเซอร์ที่เรียนกันมาเนี่ย เมื่อเราเข้าใจหลักสูตร basic แล้วขั้นต่อไปก็คือ art ศิลปะ เพราะวิธีการคุยกับคนชีวิตคนไม่เหมือนกันน้องคนนี้ขายของอยู่ในห้างเปิดบูธ
ยังไงฮะ จะเป็น
คนนี้ อดีตอยู่ในบ่อน
อ่า
อะไรเงี้ยเราอยากเลิกธุรกิจสีเทาแล้วอยากจะมีชีวิตที่ดี น้องคนนี้เป็นแม่ชี ที่จะต้องสึกออกมาเพื่อ ดูแลหลาน
อ่า
เพราะว่าห่วงหลานมากอย่างเงี้ยแต่ละคน ไม่เหมือนกัน
ที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยครับไม่เหมือนกันเลยธุรกิจ เครือข่ายเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่พี่ก้าวเข้ามาใน SAPP888 เนี่ย อันนี้ เป็นความสวยงามที่สุด
ยังไงอะ
ที่พี่ได้เจอกับคนที่ไม่เหมือนกันเลยสักคน
แต่ละคนก็มีประวัติที่มาแต่ละต่างกันเลย
ต่างกันหมดเลยครับมันทำให้แบบว่าเวลาเราคุยกับคนแต่ละคนเนี่ยเราต้องอ่าน ใจแล้วก็ อ่านจุดที่ชีวิตเขาเจ็บ
มีศิลปะในการที่จะเข้าพูดคุยกับเขาด้วย
ครับครับไม่ใช่ที่แบบอยู่ดีๆไปโพ่งเอา มันไม่ได้กฎและจรรยาบรรณในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันแน่นหนามากๆเลย แน่นหนาเลย
เช่น
ถ้าคุณไม่เรียนรู้เลยเนี่ยและคุณไปผิดทางเนี่ยคุณเอาแต่ขายขายขายอย่างเดียววันนึงปุ๊บกลุ่มลูกค้าคุณก็หมด และในที่สุดคุณจะเป็นคนที่เลิกทำธุรกิจ
อืม
อันไหนเป้าหมายที่คุณอยากได้ passive income อ่ะ
อ่า
ถ้าคุณอยากได้ passive income คุณจะต้องทำไงคุณต้องทำงานขยายซ้ายและขวาของคุณคุณต้องสร้างผู้นำขึ้นมา
ครับ
จนกระทั่งเขากลายเป็นผู้นำที่สร้างต่อไปสร้างต่อไป
เหมือน copy กันลงไปอย่างนี้
copy ครับมันไม่ใช่ copy นะ cloning
โคลนนิ่งเลยนะ
มันคือ cloning เลย
แล้วพี่ก็ประสบการณ์พี่ก็มาเยอะแล้วทำไมพี่ต้องมานั่งเรียนรู้อ่ะพี่
ก็เป็นน้ำเต็มแก้วไหม
<laughs>
<laughs> เข้าใจนะ
เข้าใจ
ในเมื่อไม่เคยทำมาอยู่ดีโอ้โหผมกบไมโคร
เออ
วงผมชื่อไมโครอยู่ที่นี่ผมมาเป็นผู้นำ
เออ
คนที่เป็นของปลอมมาบอกตรงธุรกิจเนี้ย พูดนาทีเดียว
รู้เลย
ครูโค้ชอาจารย์ก็รู้แล้ว <laughs> ก็อาจจะบอก
คุณของแท้ไหม
คุณเป็นของปลอม
โอเค
รู้เลยฟังแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการอย่างพี่เป้าหมายพี่ชัดเนี่ยพี่ต้องการทำจนกระทั่งถึงเป็น
เออ
passive เนี่ย อะไรก็ตามติดกระดุมเม็ดแรก ติดตรงนั้นเอาให้ถูก
อ่า
เรียนรู้ให้ถูกต้องอะไรก็ตามที่ผิดเอากลับมาขบคิดแก้ไข
ครับ
ลงมือทำใหม่ยังผิดอีกเอามาคิดอีก
อ่า
หาทางแก้ต่อไป
วิเคราะห์ไป
วิเคราะห์ตลอดทาง
อืม
นะครับตลอดทางในทุกเคส นะครับแม้กระทั่งสิ่งที่
อืม
downline ออกไปทำงาน พี่ผมไปเจอจุดนี้มาผมมีแบบนะบางทีไม่รู้
อ่า
ก็อาจารย์มนัสครับขอคำปรึกษาหน่อย
อ๋อ
นี่
เราก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง
ครับ
บางเคสเราก็ไม่เคยเจอเพราะเราก็ยังใหม่อยู่แต่ถ้าวันนี้ถ้าเรามีครูโค้ชหรือว่าเข้าไปหลักสูตรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น
ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยครับว่า SAPP888 เนี่ยสมาชิก SAP ทุกคนโชคดีนะครับที่ครูโค้ชอาจารย์ที่เก่งมากๆทุกท่านเนี่ย ไม่หวงวิชา
เออ
แล้วไม่กังวลว่าคุณจะมาจากสายงานไหน ท่านประธานชานนท์คณินเนี่ยได้บอกไว้เลยว่าลูก SAP เป็นหนึ่งเดียวกัน
ในฐานะที่เป็น
ไม่ว่าจะ
upline แล้วกันใช้คำว่า
ครับ
upline ได้เต็มปากเลย
ครับ
วางแผนยังไงต่อ
ก็เกาะติดกันอยู่นั้นเลย follow น้องคนนั้นคนที่มีไฟเนี่ยก็ follow เลยตอนนี้รายชื่อคนที่น้องอยากจะเอา SAPP888 ไปเป็นเครื่องมือทำมาหากินให้เขาเนี่ยมีใครบ้าง
อ่า
ส่งรายชื่อมาทำงานกันแบบเอาแบบ เนื้องานละเอียดเลย
อ่า
ไม่ใช่แบบว่ารวมๆมา10 คนนะเดี๋ยวจะโป๊ะ10 คนเลยไม่ใช่ คราวนี้มาโฟกัสโดยเนื้องานละเอียดทำยังไงให้เขาเห็นว่า SAP เนี่ยช่วยชีวิตเขาได้
อ่า
นะครับแล้วก็ดึงเขาเข้ามาสู่การศึกษาสร้างความมั่นใจจนกระทั่งว่าตัดสินใจที่จะเป็นทีมงานกับเรา ระหว่างนี้ก็จะบอกน้องว่าน้องเคสนี้แบบนี้นะเดี๋ยวน้องไปเจออีกเคสอีกแบบนะ
อืม คือวิเคราะห์รายคนเลย
หลายคนครับเพราะบางทีเนี่ย
อืม
เขาอาจไม่นีดก็ได้ไง
อ่า
ใช่ไหมครับต่อให้ชีวิตลำบาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างความมั่นใจเขาไม่ได้เขาก็อาจจะไม่มีเป้าหมายจากธุรกิจนี้
อ่า
เขาอาจจะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำหมูปิ้งก็ได้
อ่า
ไปทำอาชีพเสริมอะไรอย่างอื่นก็ได้ซึ่งก็ไม่เป็นไรไง
ครับ
แต่ถ้าเราสามารถที่จะ ชี้ให้เห็นว่าธุรกิจนี้เนี่ยมัน ใช้เวลาน้อยกว่ายังไง
อ่า
มันต้นทุนมันน้อยกว่าขนาดไหนแล้วมันทำให้ชีวิตเราไปถึงจุดที่เป็นเจ้าของเวลา
อืม
เจ้าของชีวิตเวลาเงินทองได้ ถ้าเขาเข้าใจได้ก็ถือว่า เราสำเร็จในการส่งมอบ
อืม
ไม่ใช่สำเร็จในการสร้างยอด
ครับ
นะครับเราสำเร็จในการส่งมอบ SAP888 ไปให้เป็นเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตเขา ครับก็
ทำไมมันต้องมีหลายคอร์สขนาดนั้นนะพี่
เพราะว่าเอาจริงๆนะสมาชิกเราเยอะ
อ่า
แล้วก็การเรียนการสอนนะครับบอกตรงว่าเราอาจารย์ท่านหนึ่งแบกรับได้ไม่หมดหรอก
อ่าถูกครับเหมือนของอาจารย์ยุทธที่
ถ้า จำกัด
พี่บอกว่า90คน
ใช่ครับ90 คนนะครับเพราะ
แล้วที่เหลือเป็นร้อยเออ
ฉะนั้นอาจารย์ทุกท่านต่างก็ช่วยกันสร้างคอร์สมาเพื่อให้ความรู้สมาชิกเนี่ยจะได้ใช้ทำงาน
อ่า
และออกไปสำเร็จจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าไปฝากไว้ที่อาจารย์ชายท่านเดียว
อ่า
ไม่ต้องทำงานแล้ว
ครับ
สอนอย่างเดียวเลย
คอร์สอย่างเดียวจัดคอร์สอย่างเดียวเลย
ตังก็ไม่ได้
อ่า
ตังก็ไม่ได้สอนฟรีด้วย
เหรอ
สอนฟรีครับ
เอาเหรอ
<laughs> ผมจะบอก downline ทุกคนเลยเวลาเข้าไปเรียนเนี่ยอาจารย์มาสอนฟรี
เออไม่มีค่าตัว
เขา ไม่มีค่าตัวไม่มีอะไรเลยแต่ว่าด้วยความที่ท่านประธานสั่งไว้
อ่า
บอกไว้ว่า SAP คือหนึ่งเดียว
ทุกสายงาน
องค์ความรู้ต้องส่งมอบ
อืม
ต้องส่งมอบให้กันและกันอาจารย์ทุกท่านก็เลยมีมุทิตาจิตมีเมตตากรุณาที่จะทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ย เข้ามาถึงความรู้ในการทำงานจริง mindset เนี่ยนะครับอยากบอกทุกท่านนะครับว่า รายละเอียดในการทำงานเครือข่ายเนี่ยถ้าคุณมี mindset ที่ถูกต้องทำงานเป็นเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่ทำให้คุณขยายตัวได้ไม่รู้จบจริงๆไร้เพดานสมมุติว่าก็เปิด
อืม
DC มา 200,000 บอกว่าโอ้ฉันขายของได้
ครับ
200,000 ฉันได้เงินคืนแล้วฉันเอาเงินไปกินไปเที่ยวฉันไม่ใช้อะไรเงี้ย ไม่แสดงว่า mindset คุณผิด
อ้าว
mindset ที่ถูกต้องคือคุณมีเงินประกอบการ
อ่า
200,000 250,000 เป็นทุนอยู่ตรงนี้
เป็นทุนนอน ครับ
คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณไปเปิดร้านชายสี่สมมุตินะบะหมี่เกี๊ยว
ครับ อ่า
คุณใช้ทุนเท่าไหร่ใช้เงินหมุนเวียนในวัตถุดิบรายวันเท่าไหร่
อ่า
อันนี้ต้องคิดแบบผู้ประกอบการ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เปิด DC บอกว่าเปิดมา 250,000 คุณเอาสินค้ามา 250,000 ขายออกไป
อ่า
คุณได้กำไรได้ PV ไหลกลับมา คุณได้ทีมงานเก็บ 250,000 นี้ไว้เป็นทุนประกอบการ
เอาไว้ไปหมุนต่ออีกรอบหนึ่ง
แล้วก็เอาสินค้าออกมา
อ่า
ทีมงานของคุณก็กระจายสินค้าออกไป
ครับ
คุณก็ได้เงินทุนกลับคืนมา
อ่า
แล้วทุนก้อนนี้มันก็เป็นทุนที่เปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีก จนกระทั่งเปิดไปเป็นล้านด้วยทุนก้อนเดิมคือวันนี้อาจจะมีคนที่อยู่ในแวดวงของคนที่เป็นแฟนเพลงของพี่
อ่า
ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่กบวางกีตาร์แล้วพี่กบมาทำธุรกิจเครือข่ายพี่จะเป็นภาพลบของพี่หรือเปล่า
อ่า
ไอ้นี่แหละครับ จุดนี้แหละเป็นทำให้ผม เสียโอกาสในชีวิตไปเยอะ
ยังไง
เพราะว่าที่ผ่านมาผมกังวลเรื่องนี้แหละ
อ๋อเหรอ
กังวลอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ
คือกลัวภาพลักษณ์ของตัวเอง
แล้วถามจริงๆว่า ถ้าคุณเจอธุรกิจเครือข่ายที่มันใช่อ่ะ
อ่า
ที่มันทำให้เกิดรายได้จริงๆแล้วมันขาวสะอาดขาวสะอาดในระดับที่ถ้าคุณเห็นป้ายข้างบนสูงสุดนั้นนั่นคือเอกสารทางราชการทั้งหมด
อ่า
นะครับมันไม่ใช่ธุรกิจที่อุปโลกว่าฉันเป็นบริษัท
ครับ
มันไม่มีสิ่งใดอุปโลกนะครับ อยากบอกว่าไม่ต้องกังวลแทนพี่นะครับขอบคุณมากที่กังวล นะครับสิ่งที่พี่เลือกเนี่ยพี่ได้ตรวจสอบอย่างเข้มข้นด้วยเอกสารราชการทั้งหมด นะครับถ้าใครก็ตามที่บอกว่าเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแต่ว่ายังไปไม่ถึง พี่กบรอครับและถ้าใครบอกว่าพี่มันจริงหรือเปล่าพี่มาคุยกันครับ
อ่า
แต่ถ้าใครมีความเป็นห่วงว่าไอ้888เป็นเว็บการพนันหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ต้องกังวลครับถ้ามันเป็นเว็บการพนันปล่อยให้ตำรวจไปครับไม่ใช่เรื่องของเรานะครับนะ
อ่า
อันนี้อยู่มา8ปีแล้วครับก็ยืนยันได้ว่าธุรกิจเครือข่ายที่ผมตัดสินใจเลือกเนี่ย เป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ ชัดเจนที่สุดในชีวิต เหมือนที่ตอนที่ผมตัดสินใจทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเป็นมือกีตาร์ ครับ
ครับถ้าคบคนดีแล้วเพราะนั้นตัดสินใจเลยครับว่าธุรกิจแซ่บแบบคือของแท้
ครับผมอันนี้บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่ทำมาหากินอยู่ตามปกติเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าเรื่องสภาพเศรษฐกิจนะ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องน้ำมันอะไรมาเลยเนี่ยผมรู้ว่าทุกท่านนะตึง แน่ๆแหละตึงกระทั่งร้องโอดโอยกันเลยนะครับก็อย่าบอกว่าเปิดใจ รับ SAPP888 เอาไว้ยังไม่ต้องตัดสินใจ ยังครับไม่ต้องตัดสินใจแต่เปิดใจรับคำว่า SAPP888 เอาไว้แล้วเข้ามาศึกษาว่าบริษัทนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นเครื่องมือสร้างรายได้แบบไหนอย่าเชื่ออันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมพูดว่า SAPP888 ดียังไงอย่าเชื่อผม ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องตรวจเช็คให้ มั่นใจแน่นอนละเอียดรอบคอบเราถึงจะตัดสินใจร่วมลงมือทำแล้วเมื่อเราทำแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เราแล้วว่าเราเป้าหมายเราชัดไหม ถ้าเป้าหมายชัด เครื่องมือใช่ อยู่ที่เราอะเอาจริงหรือยัง แค่นั้นเอง ครับ
ครับ